พี่น้องเอ้ย มาพ้อเห็ดนางรมอ่อนๆอยู่เบิ่งแหน่ ป๊าด พุ้นน่ะกำลังขึ้นพี่น้อง สิงัดเป็นช่อก็งัดบ่ได้จ้ะ ต้องงัดทีละดอก เพราะว่า จ้าพี่น้องเอฟซีสุขุสุคน ป๊าด เห็ดเป็นน้ำแข็งพี่น้อง อันนี้เห็ดหูหนูจ้ะ เห็ดหูหนูเป็นน้ำแข็ง อู้ย สิหนาวคักส่ำใดพี่น้อง ติดลบอันนั่น 7 องศาพี่น้อง 7 องศา 8 องศานี่นะจ้ะ อันนี้เห็ดแตรดำ เห็ดแตรดำ พาพี่น้องเอฟซีเข้าป่า หาเลาะเบิ่งเห็ดในมื้อติดลบจ้ะพี่น้อง มื้อเช้านี้ อุ้ย จนว่าเป็นน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย น้ำแข็งขาวๆนี่จ้ะ เกาะนำใบไม้ใบหญ้า นำหลังคาบ้าน มื้อนี้ออกมาสายๆ ตอนนี้ก็บ่าย 2 แล้วจ้ะ แดดออกบ่าย 2 พี่น้อง หนาวคัก มาเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้องเอ้ย จักสิมีเห็ดบ่บุ มาสูดอากาศเย็นๆนำนะจ้ะพี่น้อง สดชื่นจ้ะ หาเลาะเบิ่งเห็ดหูหนู เห็ดหน้าหนาวเหรอจ้ะเนาะ เห็ดนางรมมื้อนั่นล่ะ เผื่อมีเนาะ มันเห็ดหูหนู เห็ดหูหนู ขอนไม้ก็หลายหลาย แต่ว่าอันบ่มีเห็ดดอกพี่น้อง อุ้ย หนาว นี่นี่นี่ เห็ดหูหนู โอ้ย มันดอกน้อยๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดนำกัน เก็บเห็ดน้ำแข็งนำกัน เดี๋ยวนี้ค่ำเร็วดิพี่น้อง 4 โมง 5 โมงแลง มืดแล้ว อุ๊ย โอ้ย ดอกน้อยๆ เก็บเห็ดหน้าหนาวนำกันจ้ะ มากับอันกิโกไปทางไหนบุพี่น้อง กิโกพู้นไปทาง ไปก่อนน่ะ มาเลาะเบิ่งเห็ดไว้ให้ ตามตูดไปเก็บ ไสบุ ทางไหนบุ เมื่อกี้อันเดินพวกๆไปทางนี้จ้ะ ไปทางไหนบุ โอ้ย พี่น้อง พูด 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 มาพ้อเห็ดอันแตรดำบัดนี้ โอ้ย เก็บ เก็บ เก็บบัดนี้ เก็บ พุ้นน่ะ ป๊าด เป็นช่ออยู่ เห็ดหน้าหนาวพี่น้อง โอ้ โอ้ย เอาเทิงใบไม้ใส่ตะกร้าให้นี่ ป๊าด เห็ดเป็นน้ำแข็ง พี่น้องเอ้ย โยนใส่ตะกร้าเลย แข็ง โอ้ย สวยงาม พุ้นน่ะ ปีนี้เห็ดอันนี้ออกหลายหลายพี่น้องนี่ เห็ดแตรดำนะจ๊ะ อากาศเย็นหนาวสิเห็ดก็บ่ออกพี่น้องนี่ เห็ดอันนี้เขาก็ออกแต่โดนแล้วละจ้านี่ เนาะ คือเห็ดอันนั่นไหม เห็ดออกมาใหม่เนาะจ้ะ เขาบ่ออกแล้ว อากาศหนาวโพดเนาะ เห็ดนางรมก็บ่ออกจ้ะ เก็บเห็ด เก็บเห็ดหม่องเดียว เต็มตะกร้าแล้วนะนี่พี่น้อง แตรดำหม่องเดียวนะ หม่องเดียวเด้พี่น้องนี่ เต็มตะกร้าน้อยอะ นี่อีกวะ โอ้ ดอกนี่ โอ้ พี่น้อง โอ้ เย็นมือพี่น้องเลย เย็นมือขนาดเลย ใหม่ๆ อะพี่น้อง โอ้ย ใบไม้เต็มเลย เบิ่งต้นไม้ เดี๋ยวนี้บ่มีใบไม้พี่น้อง ใบไม้ร่วงหมดละ เมื่อกี้พระเอกย่างผ่านเพิ่นว่าบ่เห็นพะนะพี่น้อง อันพุ้น เพิ่นส่องเบิ่งเพิ่นบ่เห็นเห็ด เบิ่งไกลๆ บ่เห็นพี่น้อง แบบเมื่อกี้ใบไม้คลุมแน่นะจ๊ะ ก็สิคือใบไม้นะมั้ง เพิ่นเลยบ่เห็นน่ะ ก้มส่องเบิ่ง ป้ายุเลยมาเบิ่งไกลๆ นี่เด้ช่อหนึ่งอะนะ โอ้ เห็ด หักเลยแม่พี่น้อง นี่เดี๋ยวคันอยากงัดเป็นช่อก็บ่ได้จ้ะ เห็ดเป็นน้ำแข็งนะ อันนี้เอาไว้ ปกติเขาสิออกเต็มขอนเลยเด้ ปีแรกที่ป้ายุเก็บเนาะ จะเป็นทางยาวมาจังซี่ล่ะพี่น้อง ขอนใหญ่ใหญ่ ขอนนี้เบิ่งนะ อันนี้ปีที่ 3 แล้วจ้ะนี่ ที่เห็ดขอนนี่ออก แต่ว่าออกก็ออกน้อยๆ นะพี่น้อง น้อยๆ นี่ขอนใหญ่อยู่จ้ะ เมื่อก่อนนี่ ฟากทางนั้นก็ออกจนว่านั่น ได้หม่องเดียวเป็นตะกร้าพุ้นนะพี่น้อง ปีที่แล้วก็ออกบ่หลาย ปีนี้ก็ออกนิดเดียวนี่ล่ะ ก็คือขอนไม้นี่เขาก็สิค่อยๆ ผุไปนำนี่พี่น้อง เห็นบ่เนี่ย กาบเขาเนาะจ้ะ ถ้าต้นไม้บ่มีกาบ ต้นไม้ผุ กาบผุเนาะจ้ะ นี่เขาก็สิบ่ออกแล้วเห็ดจ้ะ เพราะว่าต้นไม้ก็โดนแดด โดนฝน โดนหิมะเนาะ แต่ละปีเนาะจ้ะ ก็ผุก่อนไปนำ เห็ดก็บ่ออกจังซี่นะจ้ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาพ้อเห็ดนางรม อ่อนๆ อยู่เบิ่งแหน่ ป๊าด พุ้นน่ะ กำลังขึ้นพี่น้อง ปืดปืดปืด เห็ดนางรมนี่ ดอกอ่อนๆ จั่งซี้เนาะ เขาเป็นน้ำแข็งนะจ้ะ เวลาอันน้ำแข็งละลายนี่ นี่เขาสิบ่เน่าเด้จ้ะ แต่ว่าคันดอกใหญ่แล้วน่ะสิเน่าอยู่ แต่ว่าถ้าดอกส่ำนี้เนาะ เขาบ่เน่าบ่ตายเด้พี่น้องเนี่ย เห็นบ่จ้า พุ้น ป๊าด งามแท้ นวลๆ เลย เนี่ย ถ้าน้ำแข็งละลายนี่ เขาก็ ถ้าอากาศบ่นั่นอีกเนาะ เขาก็สิเติบโตอยู่เด้จ้ะ ดอกประมาณนี้เนาะ นี่ ดอกประมาณนี้ ให้เบิ่งไกลๆ นี่ บ่เน่าบ่ตายเด้จ้ะ แต่ว่าถ้าดอกใหญ่แล้วนี่ เขาสิอมน้ำแล้วเขาก็สิเน่านะจ้ะ ป๊าด พี่น้อง จะไปแกงอันต้มยำแซ่บแท้ เป็นน้ำแข็งงัด งัดได้ อ๋อ ไก่ ปาด โอ้โห พี่น้อง งัดอย่างแฮงเลยพี่น้องเนี่ย อย่างแฮงเลยเมื่อกี้จ้ะ แต่ว่าต้องงัดค่อยๆ เพราะว่าบ่ซั้นเห็ดสิหักเนาะจ้ะ เอาจั่งใดเนาะ ปาด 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 กำลังออกหลายนั่นน่ะ น้อยอยู่ ถ้าแม่นอันฝนตกมาอีกแล้วก็ เนี่ย น้ำแข็งละลายเนาะจ้ะ เนี่ย ส่ำนี้เขาก็เติบโตอยู่จ้ะ เขาบ่ตายเด้จ้ะ นี่เป็นน้ำแข็งก็ได้ ปาด พุ้น นั่นน่ะ ดอกนึง ดอกนึงใส่นะ โอ้ พี่น้องเอ้ย งัดบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เบ้อ เฮ็ดจั่งใดล่ะจั่งสิได้หั้นนี่พี่น้อง ว่าสิงัดช่องามๆ อยู่บ่ได้เลย นี่ ป๊าด เที่ยวหน้านี่ อากาศจั่งซี้นี่ต้องพกอัน สิงัดเป็นช่อก็งัดบ่ได้จ้ะ ต้องงัดทีละดอก เพราะว่าแน่นแน่นไหมพี่น้อง แน่นอีหลี โอ้ย แต่ว่าเห็ดงามเนาะ เห็ดงามอีหลีจ้ะ มันวนกันละ ป๊ เอาไปต้มยำ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ไปต้มยำจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อยากงัด บ่ได้ ว่าสิงัด เป็นโชว์สวยๆ บ่ได้ ปาด โอ้ พกค้อนตีตะปูมาพร้อมพี่น้อง มาเซาะเห็ด โอ้ย งึดบ่พี่น้อง เอ้า กล้องกะจักไปเวียงไปทางใดหมด จริงบ่เห็นเห็ดเนาะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง งามบ่ มันน่ะ จะมางามแท้ เห็ดขึ้นตามธรรมชาติ เห็ดบ่ได้ปลูก บ่ได้มีผู้ใดเอาเชื้อมาหว่านมากาเด้อพี่น้องเด้อ งัดได้บ่หมอ บ่ได้ โอ้ย เบิ่งนี่พี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาเห็ดนางรมไปแกง ไปต้มยำเนาะ ดอกส่ำนี้ เนี่ย ดอกส่ำนี้ อันไปต้มยำนะพี่น้อง โอ้ย แซ่บจ้ะ อันนี้เอาอยู่ดอก งัดเอา ป๊าดนะ ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นก็หลายเลยพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย พุ่น พุ่น เป็นเบี้ยอยู่ ไปยกขอนไม้มาให้พี่น้อง ไปพ้ออันเห็ดหูหนูมา อ่ะ ยกขึ้นขอนไม้มาให้นี่ ไปมาดู แม่นอีหยังก็เป็นอุยุอาญาแท้ มาเป็นอุยุอาญาแท้ เปิด โอ้ ยกขอนมาให้เลยนี่ ไป die große, die große, gib auch die gelben, weißt du? Hast du nicht geguckt? Nicht?
Ja, aber ich hab nichts gesehen.
โอ้ ติดบ่ได้เลยพี่น้อง ติด แกะบ่ออก ป๊าด หนาวนี่ก็จักว่าสิหนาวฮอดมื้อใดเด้อพี่น้อง ดีบ่ดีบ่แม่นสิฮอดปีใหม่อยู่ติเด้อพี่น้อง ปีนี้หนาวเร็วมาเร็วจังจ้ะ ปีนี้เนาะ แต่ว่าก็คันฝนตกนี่ก็ละลายคือเก่าแหละจ้ะ ป้ายุแฮงว่า โอ้ย หิมะตกซะเนาะ จ้ะ ดีอยู่หิมะบ่ตก โอ้ย นั่นพี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่จ้ะ เนาะ ได้พอไปกินอยู่ เห็ดแตรดำนั่นป้ายุก็สิเอาไปตากแห้งเด้อจ้ะ เห็ดนางรมก็สิไปต้มยำปลานิลกิน ต้มยำปลานิลสดฮ้อนๆ เข้ากับบรรยากาศเลย เห็ดเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวนี่ก็สิเริ่มละลายแล้วเด้พี่น้อง